ผู้อำนวยการสถาบันกระดูกและข้อโรงพยาบาลพญาไทสองนะฮะโอ้โห
ยินดีครับ ครับผม
ผมสัมผัสไอตัวอาจารย์รู้สึกอาจารย์เป็นปรมาจารย์เลยอยู่กับเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกอะ
ผมก็ผ่าตัดเข่ามา ยี่สิบ กว่าปีเกือบสามสิบ ปี
แล้วคอมพิวเตอร์ที่มาใหม่นี้ใช้มานานที่สุดด้วยใช่ไหมในประเทศไทยเนี่ย
ไม่อย่างนั้นสักทีเดียว เพราะว่าคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันนี้มันเป็น
ฮะ
Gen สี่
อืม
แต่ว่าเราเริ่มทำตั้งแต่ Gen หนึ่ง เมื่อยี่สิบ
อืม
กว่าปีที่แล้ว
โอ้โห
ห้าหก ปีก็เปลี่ยนเป็น Gen สอง
ฮะ
หกเจ็ด ปีเป็น Gen สาม
ฮะ
ปัจจุบันเป็น Gen สี่ ปกติเวลาเราผ่าตัดเราจะมีเครื่องมืออีก เจ็ดแปด ถาดนะครับ
ฮะ
นึกออกนะครับเข้ามาช่วยผ่าตัด
ฮะดูน่ากลัวหน่อยคนไข้เข้ามาก็กังวลแพทย์ที่จะเข้ามา train ฮะปัจจุบันนี้ในพญาไทสองเนี่ยแพทย์ทุกคนหรือยังในด้านนี้ที่สามารถจะ operate หุ่นยนต์ตัวนี้ในการช่วยผ่าตัดกับคนไข้
ตอนนี้เรามีอยู่ สี่ ทีมที่ทำได้ เพราะว่าพวก Gen สาม ทั้งหมดถูก Verify เพื่อให้ทำ Gen สี่ แล้ว
อืม
เมื่อมีเครื่องมือใหม่เนี่ยแพทย์จะต้อง
อืม
Verify หมายความว่าจะต้องคุ้นเคยเข้าเวิร์กช็อปทำ cadaveric
อืม
ศึกษาเครื่องมือ
มันคืออะไรฮะ cadaveric เนี่ยฮะ
ก็คือผ่าศพก่อน
โอ้เข้าใจแล้วอาจารย์ใหญ่
ว่าเข้าใจการขยับเครื่องมืออะไรเนี่ย
อ่า อ่า
เรา Verify Gen สาม ของหมอผ่าตัดมาเป็น Gen สี่ ทั้งหมดแล้ว
โอ้ครับ
ครับ แล้วก็ต่อไปก็มองว่าก็มองว่าต่อไปเนี่ยเมื่อที่อื่น
อืม
ใน BDMS หรือข้างนอกเนี่ยสนใจ
อืม
เราก็อาจจะ training ให้
อื
เพื่อที่จะ
ม
training ให้เขาเนี่ยคุ้นเคยกับการใช้เนี่ยหุ่นยนต์ชนิดนี้ในการช่วยผ่าตัด
โอ้ และผมไปสืบจากประวัติด้วยว่าคุณหมอเขียนงานวิชาการเกี่ยวกับด้านการรักษาแบบนี้จนได้เป็นประธานเอเชียแปซิฟิกของหมอออโถ ทั้งภูมิภาคเอเชียเลย
ก็ก็เฉพาะการผ่าตัดจริงๆจริงๆผมเป็นเอเชียแปซิฟิกของจอยด้วยนะครับ
ฮะ อ่า
เพราะว่าคือผมเป็นนักวิชาการ
ครับ
เมื่อเราใช้เทคโนโลยี
ครับ
เราก็ต้องรวบรวมทำการศึกษาเผยแพร่ให้ทั้งข้อดีข้อเสียสำหรับหมอรุ่นถัดๆไป
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องรวบรวมข้อมูลและก็นำเสนอเพื่อประโยชน์ต่อไปนะครับ
อืมระยะเวลาพักฟื้นพอมาเป็นหุ่นยนต์นี้เท่าที่ทราบก็คือพักฟื้นเร็วขึ้น
ปกติเนี่ยการผ่าตัดในปัจจุบันเนี่ยเราใช้ day surgery
อืม
เหมือนที่อเมริกาทำคือผ่าเช้ากับเย็น
ก็คือหนึ่งวันเสร็จ
เพียงแต่ว่าวัฒนธรรมเราไม่เหมือนกัน
ฮะ
พอเราผ่าตัดเสร็จ วันพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องรอญาติมาเยี่ยม
อ๋อ
อีกวันหลานเตรียมตัวจะเอาของมาให้คุณป้า
โอ
เพราะฉะนั้นคนไข้เนี่ยจะต้องอยู่ในโรงพยาบาลสักสามวัน
้ โอ้เข้าใจแล้ว
แต่จริงๆนะคนไข้เนี่ยถูกเตรียมให้พร้อมอยู่แล้ว คือปกติการผ่าตัดเข่าเป็นมาตรฐาน หมายความว่าพอเรากำหนดการผ่าตัด วันพรุ่งนี้เนี่ยอาหาร
อืม
การเดินเข้าห้องน้ำ
อืม
การเหยียดงอ
ฮะ
คนเยี่ยมเนี่ยถูกเซตไว้ตลอดสามวัน วันนี้ผ่าตัดมีคนมาเยี่ยมพรุ่งนี้กายภาพเช้าเก้าโมงพาเดิน
อืม อืม
เที่ยงทานอาหารอ่อน
อืม
เย็นเอ็กซ์ไซส์เข่า
อืม
อีกวันก็พาเข้าห้องน้ำ
ฮะ
พาไปหัดขึ้นลงบันได
ฮะคุณหมอน่าจะเคยเห็นคนไข้ที่เขามีคุณภาพชีวิตเปลี่ยนไปหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จก็คือดีขึ้นน่ะ มีเรื่องประทับใจอะไรบ้างที่ทำให้คนหนึ่งคนที่เราผ่าเขาเสร็จเนี่ยแล้วเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างที่หน้ามือไปหลังมือเลย
การผ่าเข่าเนี่ยก็เหมือนกับเราทำให้ความสามารถในการเดินดีขึ้น
อื
เคยมีคุณป้าอยากจะผ่าเพื่อที่จะไปวัดสะดวก
อ๋อ
ขอทำข้างเดียว จะไปวัดพอ
อ่า อ๋อเอาเอาข้างเดียวก่อน
เอาข้างเดียวกัน
อืม
พอผ่าเสร็จจะขอมาทำข้างที่สอง ถามว่าทำไมคุณป้าไปวัดไม่พอ เปล่าแกจะไปกำแพงเมืองจีน
<laughs> อยากไปไกลขึ้น
อยากจะไปไกลขึ้น
เดิมจะไปแค่ใกล้บ้านอ่า
ตอนแรกกะเอาแค่นี้แต่พอเดินแล้วมันสบายก็เดี๋ยวจะไปกำแพงเมืองจีนเพราะยังไม่ได้ไป
อ่า อ่า ขอส่งต่อนะครับจากคุณหมอทนายนิดนะครับในเรื่องการผ่าตัดข้อเข่าในห้องผ่าตัดเลยมาสู่ที่นี่นะครับเรามาคุยกันต่อเพราะว่าหุ่นยนต์เนี่ยคุณผู้ชมทราบหรือไม่เป็นหนึ่งในแนวคิดนะครับที่เครือโรงพยาบาลพญาไทและเปาโลเนี่ยเขาคิดคำขึ้นมาเลยเขาเรียกว่า value healthcare นะคุณค่าของการรักษาการดูแลให้สุขภาพดีขึ้นเนี่ยมีอีกหลากหลายเรื่องเลยนะครับฉะนั้นวันนี้ต้องมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับกับผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายการแพทย์ที่นี่เลยนะครับพบกับคุณหมออนันตศักดิ์อภัยรัตน์สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับคุณหนุ่ยครับ
เจ๋งมากเลยโรงพยาบาล
ครับขอบ
มีหุ่นยนต์มารักษาแล้วแล้วก็เป็นรายแรกในไทยด้วยที่ทำสิ่งนี้สำเร็จเป็นจริง
ครับ ใช่ครับ
เห็นว่าเป็นหนึ่งในแนวคิด value healthcare ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ก็ทำความเข้าใจก่อนว่า value healthcare เนี่ยมันคืออะไร
ฮะ ฮะ
นะครับ value healthcare คือการดูแลรักษาผู้ป่วยเนี่ยโดยคำนึงถึงคุณค่าที่ผู้ป่วยได้รับขณะที่เราคำนึงถึงเรื่อง
ครับ
cost
อืม
ของผู้ป่วยด้วยที่เขาจะต้องจ่ายนะครับ
ครับ อ่า
ให้มีความคุ้มค่า
อ่า
ดังนั้น value healthcare ก็คือในเรื่องของการดูแลโดยการมีคุณภาพที่ดี มีความเสี่ยงที่ต่ำ
อืม
ได้รับผลลัพธ์การรักษาที่ดี
ครับ
แล้วก็อยู่บนราคาที่เหมาะสม ที่คนไข้จะต้องจ่าย
อ๋อ แต่ถ้าที่ฟังเหมือนจะมี option
ครับ
คือคุณค่าที่สูงที่สุดก็อาจจะราคาสูงที่สุดด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
ฉะนั้นก็จะมี option หรือทางเลือกว่าถ้าจะรักษาด้วยอีกรูปแบบก็ไม่จำเป็นจะต้องจ่ายแพง
ใช่ครับ คือถ้าเราดูเรื่อง value healthcare value เนี่ยแต่ละคนเนี่ย
อืม
ลูกค้าแต่ละคนคนไข้แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน
จริง
อย่างเราไปรักษาหรือเราไปบริการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางคนให้คุณค่ากับเรื่องของการบริการ
ครับ
บางคนให้ความสำคัญกับเรื่องอาหาร
อ่า
อาหารจะต้องมิชลินจะต้องเป็นระดับห้าดาวอะไรแบบนี้
อ๋ อ โอ้โหจัดให้ได้งั้นเลยนะฮะ
อย่างนั้นนะครับ เราจัดให้ได้ครับ บางคนก็ให้ความสำคัญแค่ในเรื่องของการรักษา เพราะฉะนั้นทำไมคนไข้จะต้องจ่ายแบบเดียวกัน ในเมื่อเขาให้ความสำคัญกับคุณค่าที่ไม่เหมือนกัน
จริงเลย
นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ให้แพทย์ของเราเนี่ยเป็น
จริงเลย
health designer คือผู้ออกแบบทางด้านสุขภาพ
อืม อืม
ว่าคุณควรจะได้รับการดูแลแบบไหน คุณควรจะรักษาแบบไหน
อ่า ฮะ
นะครับ แล้วก็มี value หรือมี service อะไรที่คุณต้องการ
อ่า
แล้วคุณเลือกได้